คะ เวลาลงต้องหันหลังลงนะคะ ค่อยๆลง แล้วก็อย่าหันหน้าลงเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าคุณจะเวียนหัวค่ะ <laughs> เพราะบันไดชันมากเลยค่ะ ตรงดิ่งเนี่ยค่ะ เอียงแค่นิดเดียว น่าจะเป็น15 องศาหรือ 20 องศาเลยค่ะ ที่เอียง ค่อยๆลงนะคะ ดูนะคะ นี่คือวิธีการลงค่ะ <laughs> สูงอยู่ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จะพามาเดินดูไร่ข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะ ไร่ข้าวโพด เขาจะปลูกเป็นแถวมากเลยค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะแถวเขา เขาจะปลูกไว้เป็นแถวเลยค่ะ เขาใช้รถไถปลูกนะคะ ดูนะคะ จะมีทั้งไร่ข้าวโพด มีทั้งป่าหญ้าที่เขาไว้ตัดหญ้าให้งัวกินนะคะ ดูค่ะ วิวทิวทัศน์ที่นี่ แล้วดูนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ดูค่ะ ที่เป็นบ้านเล็กๆน้อยๆก็คือที่ส่องสัตว์ของนายพรานนะคะ เป็นที่ล่าสัตว์เขาดูนะคะ แล้วก็จะมีอยู่เยอะนะคะอันนี้เราขยายใหญ่ให้ดูนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็อีกที่หนึ่ง ตรงนี้จะมีอยู่4อันนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ นี่อันที่2แล้วนะคะ แล้วมาดูอันที่3ค่ะ นี่ค่ะ อันที่3จะเป็นอันต่ำๆเตี้ยๆนะคะ แล้วก็จะดูอันสูงค่ะ เราจะพาดูอันสูงนะคะ ดูค่ะ อันนี้จะสูงประมาณ3เมตรอ๋อไม่ใช่ ประมาณตึก2ชั้นได้ค่ะ ดูนะคะ นี่ความสูงเขา ดูนะคะ อันนี้สูงมาก ดูค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ นี่เป็นที่ส่องสัตว์ของนายพรานนะคะ ที่นี่ไม่ใช่ว่าใครจะยิงสัตว์ได้เลยนะคะ เขาต้องมีใบอนุญาตค่ะ แล้วก็จ่ายเป็นรายปีนะคะ ที่เรารู้ๆมาก็คร่าวๆแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ตกปลาก็เหมือนกันนะคะ ต้องมีใบอนุญาตตกปลานะคะ ไม่ใช่ว่าใครจะถือเบ็ดไปเหวี่ยงเหมือนบ้านเราไม่ได้นะคะ เขามีกฎหมายของเขาค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่กัน นี่ค่ะ เรามาเจอเอ็นยืดอีกแล้วนะคะ เราจะตัดนะคะ เราไม่ถอนไปทั้งต้นนะคะ เราจะเอาไปทำชาค่ะ รากเขาก็อยู่ใต้ดินแล้วเขาก็จะรัดขึ้นมาใหม่นะคะ ตรงนี้งามมากเลยค่ะ เอาไปทำชา ไปทำน้ำมันเอ็นยืด ยาหม่องเอ็นยืดได้นะคะ ดูค่ะ เราตัดได้เยอะแล้วนะคะ มาใกล้ๆเห็นไหม เอา ให้กล้องอยู่ระหว่างตรงนี้นะเพราะว่าเวลาแม่ไปตัดแล้วมันจะ ได้เห็นตรงนี้ นี่ค่ะ มันก็มีอีกกอหนึ่งนะคะ
ไปดูกันเลยนะคะ
ดูค่ะตรงนี้เคยเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะแล้วก็จะมีกระท่อมตัวนี้ที่ไว้ส่องสัตว์แต่ตอนนี้ต้นไม้ได้ล้มตายไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูซากมันค่ะ เราก็เพิ่งมาเห็นนะคะ ดูค่ะ ดูนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะพาขึ้นข้างบนด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่เป็นตอเขานะคะ ตอต้นไม้ จะเป็นต้น ต้นอะไรเฮ้ยเบลล่า
ฮะ
ตรงนี้มันเป็นต้นอะไรเฮ้ย
ไม่รู้
ต้นบีนอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โอเคค่ะไม่รู้ค่ะว่าเป็นต้นอะไร นี่นะคะต้นใหญ่มากเลยค่ะแล้วเขาจะมีกระท่อมติดอยู่กับต้นนี้นะคะ เราเคยมาขึ้นเล่นอยู่แต่ว่ารูปที่เราถ่ายหายไปแล้วค่ะ นี่นะคะ เขาเลยทำใหม่ ลักษณะต่อเขานะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน ดูค่ะ นี่นะคะนี่ก็กว้างอยู่นะคะดูนะคะ ที่นั่ง มีที่นั่งให้ด้วยนะคะสบายมากเลยค่ะ ดูนะคะ สูงก็ น่าจะประมาณ200นะ2 เมตรได้ค่ะ ดูนะคะ จะมีหลังคา มีอะไร เราจะพาดูวิวนะคะ นี่ค่ะ นู้นตรงนู้นไกลๆก็มีอีกหลังหนึ่งนะคะ ดูค่ะชมวิว เดินมาเหนื่อยแต่เราจะพักเหนื่อยก่อนนะคะเราจะปิกนิกกันบนนี้ ดูค่ะ วิวสวยไหมคะ เราให้ดูข้างล่างนะคะดูบันไดค่ะ บันไดจะเป็นทรงแบบ ตรงนะคะทรงชันมากเลยค่ะ ไม่ได้พาดเอียงนะคะ ดูนะคะ มองลงไปนี่เวียนหัวเลยค่ะ ดูวิวกันต่อดีกว่า เหนื่อยค่ะเดินมาไกล เดินมาจากบ้านไกล นี่เดินวันนี้ก็ประมาณ5 โลได้นะคะ เดินมาด้วยถ่ายวิดีโอมาด้วยดูนะ ดูนะคะ วิว สวยไหมคะ นู่นค่ะบ้านเรา ไกลๆลิบๆนู่นนะคะหมู่บ้านเรา ดูนะคะ หมู่บ้านที่เราเดินมา โอเคค่ะ เราจะปิกนิกกันแล้วนะคะ ดูวิวค่ะ มาดูวิวป่าข้าวโพดกัน วันนี้เขาตัดหญ้านะคะเขามาตัดหญ้าไปแล้ว ดูค่ะ แต่ว่าเขายังไม่มาเก็บหญ้า โอเคค่ะ นู่น เห็นหลังนู้นไหมคะไกลๆที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่าสูงๆนะคะ นั่นแหละค่ะ นั่นอีกหลังหนึ่ง โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye เวลา bye bye ก่อนเร็ว
Bye bye.
Bye bye. Bis zum nächsten Mal, oder?
Ja.
Okay. <laughs>